สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ครึ่งปีหลังไทยเจอจุดตาย หมอปลายทำนายดวงเมืองครึ่งปีหลังแทบกระอัก เตือนเจอจุดตายของประเทศ หมอปลายพรายกระซิบซึ่งปัจจุบันเป็นภิกษุณีสุทัศนาได้ให้ข่าวสดมูเตลูสัมภาษณ์เจาะลึกดวงเมืองประเทศไทยในครึ่งปีหลัง 2565 ฟาดปัวทั้งเรื่องเศรษฐกิจภัยพิบัติบันเทิงการเมืองและสังคม ก็มีเรื่องของหย่าร้างกันเยอะขึ้นค่ะเลิกก็หนักหมอปลายหมายถึงคนดังเลิกกันเรื่องของการมีเมียน้อยมือที่3เยอะโดยเฉพาะกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนประมาณช่วง3เดือนนี้ค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็มีข่าวดีก็เยอะ เศรษฐกิจช่วงข้างหน้านี้จะเป็นเรื่องของคนที่ทำธุรกิจแล้วเจ๊งเตรียมตัวว่าธุรกิจจะดีลงทุนเต็มที่เตรียมตัวเต็มที่กู้แล้วใส่เต็มที่แล้วก็หมดจะเจอข่าวพวกนี้เยอะมากเดือนกรกฎาคมเป็นหลักเลย ทองกับคริปโตจะกลับมาขึ้นอีกทีหนึ่งประมาณช่วงเดือนสิงหาคมตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมแต่เดือนที่หนูไม่ได้พูดก็คือทรงๆสุดๆกันไป สงครามยูเครนรัสเซียจะจบหรือยืดเยื้อมันยังไม่จบง่ายๆแล้วมันจะมีเบื้องหลังหมอปลายยันยืดเยื้อยืดค่ะภัยพิบัติกันยายนช่วงนั้นสิ่งที่กลัวคือกลัวเรื่องน้ำไม่รู้น้ำอะไรเดี๋ยวจะมีน้ำกับไฟมาอีกแล้วไฟน่าจะเป็นที่เล็กๆที่เล็กๆหมายความว่าเป็นโรงงานเป็นอะไรที่มีควันขโมงได้พอสมควรแต่มันไม่ใช่พื้นที่เหมือนป่าปลายมองว่าเหมือนที่เล็กช่วงนั้นก็อาจจะเยอะหน่อยแล้วก็เรื่องของน้ำน่าจะเป็นน้ำจากฝนแล้วก็น้ำที่เก็บไม่ดีน้ำทะลักน้ำนองก็จะมาอีกปัญหาเดิมๆเลยค่ะ และปีนี้จะเห็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษากับปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวช่วงตุลาคมพฤศจิกายนที่จะให้คนเริ่มหันมาโทษระบบโทษการจัดการเยอะขึ้น ระบบการจัดการกับระบบความปลอดภัยไม่ดีเพราะฉะนั้นหนูมองว่าถ้าท่านยมพูดถึงเรื่องความปลอดภัยมันอาจเป็นเรื่องของคนไปเที่ยวหรือคนต่างชาติเข้ามาและมีการเสียชีวิตหรือมีเหตุอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้นสิ่งที่เห็นอีกรอบคือเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินช่วงประมาณปลายปีไตรมาสหลัง เรื่องของการบินการบินมีปัญหาเครื่องบินมีเหตุมีทิฏฐิกันประมาณ 3-4 เรื่องทั้งในประเทศและนอกประเทศการเมืองสิ่งที่เคยเห็นมิถุนายนกรกฎาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงและคิดว่าเขาจะขึ้นช่วงประมาณมิถุนายนมีการถอดลงกันไรงี้ รู้สึกมันเลื่อนออก มันยังไม่ลงตามล็อกที่ควรจะเป็นทุกอย่างมันชะลอเพราะมีความกลัวเกิดขึ้นข้อแรกคือกลัวว่าคนที่ขึ้นมาจะเป็นของอีกกลุ่มหนึ่งข้อ2ที่กลัวคือ ผลประโยชน์มันแตกและจะทำให้ทำไงต่อแต่หนูไม่รู้ว่าคำว่าผู้ใหญ่ที่ท่านยมพูดคือผู้ใหญ่แบบไหนซึ่งผู้ใหญ่ข้างบนจะเป็นคนที่กำหนดทุกอย่างและรอให้เลื่อนไปถึงเดือนสิงหาคมซึ่งหนูไม่เข้าใจว่าเกิดจากการแทรกแซงของต่างประเทศหรืออะไรเข้ามาหรือเปล่าอันนี้จากสิ่งที่เห็นภาพคร่าวๆนะคะมันจะมีเรื่องของการได้เงินซึ่งเงินก้อนใหญ่มันจะเข้ากระเป๋าใครก็ไม่รู้ช่วงประมาณกรกฎาคมก้อนใหญ่เลยไม่รู้จะกู้เพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือมันหมดอะไรแล้วก็ไม่รู้แต่มันมีก้อนใหญ่ค่ะเอามาซึ่งเขารอตรงนี้แหละเขาถึงยืดมิถุนายนถึงกันยายนถือว่าเป็นช่วงที่จุดตายของประเทศ มันเหมือนกับการที่สุดท้ายก่อนไปเป็นการทิ้งทวนแต่มันเป็นการทิ้งทวนที่ไม่ยุติธรรมสำหรับคนรากหญ้าอย่างพวกเรามันเหมือนการทิ้งขี้ทิ้งบอมมากกว่าทิ้งแบบก้อนใหญ่เลยหลังจากนั้นก็ไปทำกันเอาเองและก็ถึงเวลาอาจมีการตลบหลังกันเกิดขึ้น มันน่าจะมีการแตกกันข้างในเกิดขึ้นอันนี้จากพื้นดวงนะคะนายกคนใหม่มี2ระยะมีระยะสั้นและมีระยะกลางคนที่ขึ้นมาระยะสั้นไม่ใช่คนเดินไม่ไหวจะเป็นคนเดินไหวน่าจะประมาณ 50-60 ประมาณนี้ คือดูจากรูปทรงนะคะเป็นผู้ชายผิวเข้มแต่ก็คือตอนนี้มองยังไม่ชัดขนาดนั้นเพราะว่ามันมีรอยแยกอยู่ประมาณ3ทางหนูไม่รู้ผู้ใหญ่คิดยังไงแต่3ทางนี้สิ่งที่เห็นมันมีสีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจะขึ้นมาระยะสั้นเพื่อเปลี่ยนถ่าย หมอปลายเผยสีน้ำเงินรอลุ้นว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มบ่าแข็งอย่างที่หนูบอกนะกลุ่มนั้นอะแข็งคนที่ไม่ควรมีอำนาจมันกลายเป็นมีอำนาจ สังคมจะมีเรื่องของผู้มีอิทธิพลจะเริ่มขึ้นมาผู้มีอิทธิพลทั้งทางด้านการเมืองและผู้มีอิทธิพลทั้งทางด้านธุรกิจสีดำหรือสีเทาจะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงในประเทศไทยอยู่ดีๆเขาก็ดังเปรี้ยงขึ้นมาแล้วก็ปีนี้เรื่องของผิดเป็นถูกจะเยอะมากๆตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมเป็นต้นไปเหมือนการตัดสินใจที่มันประหลาดขึ้นของคนในประเทศเราอย่างนี้อะค่ะสมมติว่าเราควรจะเลือกที่จะหยุดทำแบบนี้แต่ทำแล้วทำไมถึงโอเคคนยกย่องเชิดชูแล้วก็ดังเปรี้ยงๆรวยเลยจะเป็นแบบนั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเห็นพวกเน็ตไอดอลหรืออะไรทั้งหลายแหล่มันจะเป็นการนำวัฒนธรรมที่ผิดประเภทเข้ามาสู่สังคมไทย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ